เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเขา เบิ่งแหน่ มันเป็นจังไดนี่จะว่าเขาหน้าวาน ขี้ข้านมากง่ายพ่อแม่ผ้าบอกผ้าสอนเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเอาเด้อ
มีลูกบอกลูก
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน เห็นว่าเพิ่นวานกะหน้าเพิ่นอยู่หลงอยู่ท่ามอันนี้อยู่โคกเด่นแดเด่นแดกะวานคือบ้านเพิ่นมันก็บ่คือแล้ว
แล้วสิวาน
มันบ่ผ่านได้แบบนี้ เห็นเพิ่นเฮ็ดจังไดก็อยากเฮ็ดคือเพิ่น มันบ่เป็นตา เบิ่งแน่ข้าวแบบจังซี่มันสิได้กินอยู่บ่นี่ บ่เกี่ยวเพราะว่าข้าวพี่น้องเอ้ย
เห็นมาที่ได้บ่
มีลูกให้บอกลูกมีหลานให้บอกหลานเด้อ เกี่ยวข้าว เบิ่งแน่ บ้านเมืองเพิ่นหั้นเขาได้เต็มเหล่าเต็มแค อันนี้สิพ่อกินพ่ออยากอยู่บ่เด้ เบิ่งเล่มไข่ตัวได้แม่ใหญ่มาเฮ็ดซอย
ไม่ใช่บ้านไหนแหละ
แม่ใหญ่บรรณคาม
ไม่ใช่บ้านต้นหอบ่
เออ
แม่ใหญ่จวดแม่ใหญ่จวด
แม่ใหญ่จวดบัดนั้นหอถ้าบ่ได้แม่ใหญ่ละแล้วแล้วบ่มาสามมื้อก็อยู่คือเก่าอยู่
<laughs> นัดแล้วเด้อ
แล้วบ่มาสามมื้อก็อยู่คือเก่า ถ้าแล้วบ่มาคือสิบ่แล้วดอก
ยังคือเก่า มาปรารถนาเว้นกำบ่เว้นซ้ำ
<laughs> แล้วว่าสิเมื่อนั้นบอกแล้วละได้ว่ามาเกี่ยวแล้วก็คิดว่าเขาคือสิเกี่ยวแล้วแล้วเราสิว่าตัวมาเพราะยังคือเก่าอยู่
ก็ว่าแล้วเนาะ
อืม
บ่ทันได้ลงอยู่ติ
มันละเถคือเก่า
อืม
คือเก่ายายว่า
ลองเบิ่งซะแล้วเบิ่งเขา ถ้าบ่เอาผลเสียดายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งข้อยบ่เห็นห่วงข้าวเลย
เห็นแต่ยานี่ล่ะค่ะ
เห็นตั้งแต่หญ้า
บ่เอาผลเสียดาย
เดี๋ยวยาเด้อค่ะ
ให้ยายเกี่ยวไปให้งัว
จักหน่อยข่อยสิเกี่ยว สิเอาเครื่องตัดหญ้าข่อยลงมาหั่นติ มื้อเช้านี้มันก็อันเกี่ยวต้นมะฮุ่งต้นหนึ่ง เครื่องตัดหญ้าหน่อย ผูกเทิงมื้อเช้านี่
เบิ่งบ่เห็นอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นอันนี้ห่วงข้าว
บ่เกี่ยวเอาผดเสียดายผดเป็นเขาอยู่ โอ
มันสิเป็น้เผือก
ย
ว่ามันสิเป็นก้อยกับบ่เป็น
จะแม่นเด้พี่น้องเอ้ ย ถ้าบ่เอาผดเสียดาย ผดเป็นห่วงเขาอยู่น้อยหนึ่ง เพิ่นผดสิว่านี่แหล้วเฮ็ดขี้ขานมักง่าย พ่อแม่เพิ่นบ่พาบอกพาสอนเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นละพาแต่ดำถ้าดำเอานี้บ่เบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่นมีแต่ให้บักใหญ่ อันนี้บ่เบิดเขาถ้าดำ บ่ได้แม่นให้หน่อยให้หน้า
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแนมบ่เห็นห่วงข้าวแนมบ่เห็นห่วงข้าวพุ่น
จังสี่ละบ่มีลูกมีผัวเฮ็ดหน้าก็อยากวานบ้านเมืองเพิ่นพาวานก็อยากวานปีสิมานี่ข่อยสิดำเอาข่อยสิหาคนดำ
ไผ ไผบอกเราบ่เอาผัว
เขาบ่เอา